ที่ตลาดคลองพลูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีคณะกรรมการชุมชนตลาดคลองพลูร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่จัดงานประเพณีวิ่งควายคลองพลูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นและส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมภายในงานมีนายวัฒนพงศ์ศรีเมธารักษ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอหนองใหญ่นายสมศักดิ์จุฑาวงศ์กุลนายอำเภอหนองใหญ่และนายพิสารนาวัฒนไพบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองพลูเข้าร่วมเปิดงานสำหรับประเพณีวิ่งควายถือเป็นกิจกรรมเก่าแก่ของจังหวัดชลบุรีที่จัดสืบต่อกันมาหลายร้อยปีเพื่อยกย่องควายซึ่งเป็นสัตว์คู่เกษตรกรไทยและเปิดโอกาสให้ชาวไร่ชาวนาได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ภายในงานมีการประกวดควายสุขภาพดีการประกวดพืชผลทางการเกษตรพร้อมชมการแสดงศิลปะพื้นบ้านเอ็งกอซึ่งเป็นไฮไลท์สร้างสีสันและได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้า เก้า